สวัสดีครับ ผมนาย Chanason Chooied รหัส 004 ครับ วันนี้นะครับเราจะมา นำเสนอระบบ ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ครับ หรือระบบ Electronic Store ครับผม แล้วเราจะไปดูกันนะครับว่าการทำงานของระบบนี้นะครับ จะมีการทำงานเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับ เริ่มด้วยครับ ประวัติความเป็นมาครับ เนื่องจากครับการเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ต และก็การเติบโตของตัวอีคอมเมิร์ซนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะครับ เป็นอย่างมากเลยครับ จากเดิมนะครับที่ผู้บริโภคนะครับ จำเป็นที่ต้องเดินไปซื้อนะครับ หรือ จำเป็นที่ต้องขับรถไปไกลครับ เพื่อซื้อสินค้าครับ แต่ตอนนี้นะครับได้ โลกของเราได้พัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ที่ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการต่างๆ ได้ง่ายครับ ซึ่งมันจะเป็นการซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับ ธุรกิจครับ จึงเริ่มปรับตัวนะครับ มองเห็นโอกาสในการขยายฐานลูกค้าครับ และเพิ่มยอดขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ซึ่งการสร้างเว็บไซต์นะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จำเป็นต้องมีนะครับก็คือตัวฐานข้อมูลครับ เป็นรากฐานสำคัญครับ เปรียบเสมือนตัวของหัวใจครับ ในหลักการจัดการฐานข้อมูลจำนวนมาก อย่างเป็นระบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดสินค้าในคลังครับ หรือการ บริหารจัดการคลังสินค้าแบบเรียลไทม์ครับ การจัดเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อ การบริการและการตลาดที่มีประสิทธิภาพครับ รวมถึงการประมวลผลและการติดตามการสั่งซื้อได้อย่างแม่นยำครับผม โอเคนะครับ วัตถุประสงค์ของเรานะครับ จะมีด้วยกัน 3 วัตถุประสงค์นะครับ คือ 1 เพื่อจัดเก็บ และการจัดการข้อมูลสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพครับ 2 คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลครับที่จัดเก็บไว้ 3 คือ การจัดการฐานข้อมูลของลูกค้าครับผม 1 นะครับ เพื่อให้ฐานข้อมูล สามารถโชว์และแก้ไขสินค้าได้นะครับ 2 คือเพื่อ เพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลครับ ไม่สามารถให้แก้ไขหรือลบได้ง่ายครับ แล้วก็ 3 คือการจัดการข้อมูลลูกค้าใช่ไหมครับ คือการที่จะทำให้ ดูข้อมูลลูกค้าได้ง่าย ๆ ครับ แล้วก็สามารถให้ลูกค้าจัดการข้อมูลของตัวเองได้ง่ายเหมือนกันครับผม แล้วก็ขอบเขตที่เราทำนะครับ 1 คือการรองรับเฉพาะเว็บไซต์เท่านั้นครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้รองรับของระบบแอปพลิเคชันนะครับ 2 คือสามารถเข้าใช้งานเฉพาะลูกค้าที่สมัครไว้ครับ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาเว็บไซต์ด้วยครับ โดยการที่เราสามารถจำกัดสิทธิ์ของผู้ที่จะเข้าเว็บไซต์เราได้โดยการทำการสมัครสมาชิกครับผม 3 คือระบบของสินค้าครับ สามารถนะครับเพิ่มแก้ไขหรือลบได้ครับผม โอเคครับ โปรแกรมที่เราใช้งานและเกี่ยวข้องนะครับ คือ 1 ครับผม โปรแกรม XAMPP ครับผม 2 คือโปรแกรม MySQL Workbench ครับผม 3 คือโปรแกรมของ VS Code หรือ Visual Code ครับผม ซึ่งของตัว MySQL Workbench นะครับ จะเป็นตัวที่ใช้ในการสร้างตัวของ Database ครับ แล้วก็สร้างตัวของ Storage Process ครับผม แล้วก็สร้างตัวของ Table ครับผม Attribute โอเคครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือตัวของ VS Code ครับ ใช้ในการดึงข้อมูล ใช้ในการเชื่อมต่อข้อมูลกับ Database ครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไป แล้วก็ใช้ในการสร้างหน้า UX UI ครับ โดยใช้ HTML PHP แล้วก็ CSS นะครับ ในการสร้างหน้าเว็บไซต์นะครับผม โอเคครับ การดำเนินงานนะครับหนึ่งนะครับคือโมดูลนะครับ โมดูลที่เราใช้ทำนะครับ มีอยู่ 4 โมดูลนะครับ 1 คือการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนของเรานะครับ หมายถึงว่าการที่ให้ employee นะครับกับ customer นะครับ เป็นการลงทะเบียนแยกกันนะครับ ไม่ใช่ลงทะเบียนด้วยหน้าเว็บไซต์เดียวกัน เป็นการเมื่อ customer นะครับ กดลงทะเบียนเสร็จก็จะส่ง role ไปนะครับว่า customer คนนี้นะครับทำการลงทะเบียนหน้านี้เอ้ยลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สองคือของตัว employee ครับคือการลงทะเบียนของ employee เหมือนกันครับเป็นของตัวพนักงานครับ ซึ่งจะเหมือนของ customer ครับโดยที่จะแบ่งสิทธิ์การใช้งานของเว็บไซต์นะครับ สองคือการลงชื่อเข้าใช้ครับการลงชื่อเข้าใช้เราจะใช้ตัวของ user ID นะครับในการกำหนดครับว่า user ID นี้เป็น customer หรือ user ID นี้เป็น employee ครับ สามคือซื้อสินค้าและการขายสินค้าครับ ซื้อสินค้าก็จะเป็นส่วนของ customer ครับ และการขายสินค้าก็จะเป็นส่วนของตัว employee ครับผม การจ่ายเงินก็เป็นการจ่ายเงินของตัว customer ครับให้ทำการจ่ายเงินได้สะดวกสบายครับ โดยการจ่ายเงินก็จะมีแบบธนาคารแล้วก็ตัวพร้อมเพย์ครับผม สองคือการออกแบบข้อมูลเชิงแนวคิดครับ หรือ ER diagram ครับ ซึ่งเราจะมีทั้งหมดคือ 21 ตารางครับผม ซึ่งเราจะมาดูความสัมพันธ์ของ ตารางที่ 1 เลยครับ 1 ก็คือตัวล็อกอินนะครับ ตัวล็อกอินก็จะมี ตัวเชื่อมอยู่คือตัวของ Customer แล้วก็ตัวของ Employee ครับ ซึ่งการเชื่อมก็จะเป็นตัว one to one ของทั้งสองเลยครับผม แล้วก็ไปดูต่อไปนะครับ ก็ตัวของ Employee Address แล้วก็ Customer Address แล้วก็ได้ครับ พอ Customer Address กับ Employee Address เป็นการเชื่อมแบบ one to many กับตัวของ Customer แล้วก็ตัวของ Employee ครับ ซึ่ง Employee Address แล้วก็ Customer Address นะครับ จะเชื่อมกับตัวของตัว Sub District ครับ เป็นการเชื่อมแบบ one to many ทั้งคู่เลยครับ Sub District ก็จะเชื่อมกับตัว District แบบ one to many ครับ แล้วก็ตัวของ Province นะครับ ก็จะเชื่อมแบบตัวของ District แบบ one to many ครับ ซึ่งตัวของ Customer นะครับ ก็จะเชื่อมกับตัวของ Customer Contact ครับ เป็น one to many เหมือนกันครับ แล้วก็ Employee ก็เชื่อมกับ Employee Contact แบบ one to many ครับ โดยการที่ Employee Contact ครับ จะดึงตัวของ primary key ของตัว Employee ID มาครับ เหมือนของตัว Customer Contact เลยครับ ส่วนของ Order นะครับ ส่วนของ Order ก็จะดึงตัวของไอ Employee ID กับ Customer ID แล้วก็ Customer Address มาแล้วครับ เพื่อ ดูข้อมูลของทั้ง 3 อันนะทั้ง 3 ตัวนะครับว่า ข้อมูลไหนเป็นยังไงมั่งนะครับ แล้วก็จะถูกส่งไปที่ Order Detail กับ Payment ครับ ซึ่ง Order Detail ที่ส่งไปก็คือว่า Order นี้นะครับว่าสั่งซื้อสินค้ายังไงมั่งสั่งซื้ออะไรมั่งครับในการที่ดึงข้อมูลของ Product มาครับเป็น one to many ครับ ซึ่ง Product นะครับก็จะเชื่อมกันอีก 3 อันด้วยกันนะครับ คือ 1 คือ Category ครับคือประเภทของสินค้านั้นๆครับ แล้วก็ตัวแบรนด์ครับคือแบรนด์สินค้าครับ ซึ่ง Category ก็จะเชื่อมกับ Product เป็น one to many ครับ แบรนด์ก็เป็น one to many ซึ่งของตัว Product ก็จะเชื่อมกับอีกหนึ่งตารางก็คือตาราง Stock ครับ ตัว Entity Stock ตัว Stock ก็จะดึงข้อมูลของ Product มาครับว่า Product นี้นะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ครับ อย่างเช่น Product ที่ 1 ครับมีจำนวน 20 อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ตัว Product ก็จะเชื่อมกับตัว Product Status ครับผม โอเคครับก็ Product เสร็จก็ไปพูดถึงเรื่อง Payment นะครับ Payment นะครับก็จะเชื่อมกับตัว Order นะครับ เป็น one to many เหมือนกันนะครับ โดยการดึงตัวของ Order มานะครับ เพื่อดูข้อมูลของการซื้อสินค้าของ Employee Customer นั้นๆครับ แล้ว Customer นั้นที่อยู่เท่าไหร่ครับแบบนี้ครับ โดยตัว Payment นะครับก็จะดึงตัว Method แล้วก็ตัว Payment Status มานะครับ เป็นตัว one to many เหมือนกันครับผม โอเคครับ ไปเรื่องที่ 3 ครับ คือการออกแบบข้อมูลแบบเชิงตรรกะครับผม การออกแบบข้อมูลเชิงตรรกะนะครับ คือการออกแบบที่ทำให้เราเข้าใจโครงสร้างของตัวฐานข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น login นะครับ ก็บอกข้อมูลข้างในแล้วครับว่า login ID นะครับ เป็น primary key นะครับ อีเมล password แล้วก็ role แล้วก็ create at นะครับ ก็ customer ID ก็เป็น primary key ครับ แล้วก็ CT F name CT last name แล้วก็ดึงข้อมูลมาจาก primary key ของ customer address แล้วก็ดึงก็มาจากส่งดึงมาจาก login ID ครับผม แล้วก็ตัวของ CT เขา CT contact underscore ID ครับผมก็เป็น primary key ครับ โดยการดึง foreign key มาครับ ดึง phone กับอีเมลที่ได้ทำการล็อกอินไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวของ employee ID นะครับ ก็เป็นตัวของ primary key employee F name employee last name ครับ แล้วก็ employee address ครับ จะดึงข้อมูลมาจาก employee address ครับที่ employee address กับ customer address นะครับ จะดึงข้อมูลกับตัวของตำบลครับ ตัวของตำบลครับ ถึงตำบลก็จะดึงของอำเภอ อำเภอก็จะดึงของจังหวัดมานะครับผม โอเคนะครับ ก็ไปส่วนของ order ต่อนะครับ order นะครับ ก็จะดึงข้อมูลของ employee customer customer address แล้วก็ order status นะครับ ซึ่ง order status ก็จะมี pending กับ confirm ครับ pending คือยังไม่จ่ายครับ confirm คือเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็เมื่อเสร็จส่วนนี้เรียบร้อยก็จะส่งไปที่ order detail ครับ ซึ่ง order detail ก็จะดึงของ product ครับ product ที่ได้ทำการซื้อของ employee คนนี้ครับว่าดึงอะไรมั่งใช้อะไรมั่งนะครับ สมมุติว่าเขาได้ซื้อตัวเคเบิลครับ นี่ ก็จะดึงว่าเป็น category อะไรครับ เป็นแบรนด์อะไร เข้าไปที่ order detail ก็จะดึงแล้วก็สามารถใช้คำสั่งในการโชว์ข้อมูลพวกนี้ได้ครับ แล้วก็ category ID นะครับเอ้ยแล้วก็ product ก่อนดีกว่าครับ product ก็จะมีก็แบรนด์แล้วก็ category ครับ ก็จะดึงข้อมูลของแบรนด์ครับ แล้วก็ตัว product ก็จะส่งไปที่ตัว stock ครับ เพื่อให้ product นะครับว่ามี product 1ชิ้นนี้ครับ ID นี้ มีกี่ชิ้น มีเท่าไหร่ เป็นสถานะยังไงบ้างครับ โดยการที่ตัว status stock นะครับ จะส่งข้อมูลไปที่ status นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ payment ครับ payment ก็จะดึงข้อมูลของตัว order ID นะครับ ลงมาที่ payment นะครับ โดยที่ payment ก็จะดึงของ payment status แล้วก็ payment method นะครับ อย่างเช่น payment 1นะครับ ดึง order status 1ครับ ก็คืออันนี้ครับ แล้วก็ payment status เป็น bank transfer แล้วก็เป็น payment method ก็คือยังไม่จ่ายครับ payment amount คือ 500 ครับ แล้วก็ pay date time คือเวลาในการชำระเงิน โอเคนะครับ ก็ไปอันที่ 4 คือการสร้าง Database ครับ การสร้าง Database ของเราจะสร้างใน MySQL Workbench นะครับผม ซึ่งโค้ดในการสร้างก็คือ create database ครับ ซึ่ง database ของเราก็จะชื่อว่า shop elect ครับผม นี่คือโค้ดในการ create table ครับ คือการ create table login ครับ แล้วก็ใช้ login ID email ID password แล้วก็ role create at ครับ แล้วก็อีกอันก็คือ employee ครับ นี่คือตัวอย่างครับผม แล้วก็อีกอันก็คือการ create ของตัว storage process นะครับ คือส่วนนี้ที่เราใช้ก็คือการ create ของตัว register employee ครับผม ก็มีตัว p underscore email p underscore password p underscore role p underscore email name p underscore email last name ครับ แบบนี้ครับตามที่แจ้งครับ 5 นะครับ คือการออกแบบความสัมพันธ์แบบ Cloud Feed นะครับ เนี่ยครับคือการออกแบบความสัมพันธ์ Cloud Feed ก็คือ การที่ ตัวไทยตำบลไทย อำเภอนะครับ เชื่อมเป็น one to many กับเหมือนในตัวตารางของ เชิงแนวคิดนะครับผม แต่จะสร้างออกมาเป็นตัว Cloud Feed นะครับ เพื่อให้ ดูและเข้าใจ แบบ ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อย่างเช่นออเดอร์เชื่อมกับอะไรอะไรแบบนี้ครับ มีความสัมพันธ์ยังไงกับ Order Detail ครับผม แล้วก็การเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับผมอันที่ 6 การเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเราจะใช้ PHP นะครับในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เราได้สร้างนะครับ คือ 1 คือใช้ localhost นะครับในการเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับในการใช้ฐานข้อมูลครับ แล้วก็ตัว username ใช้ชื่อว่า root นะครับ password เราก็จะไม่มีนะครับ เราก็จะทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ db name ก็คือ database name ครับ ซึ่ง database name ที่เราสร้างก็คือ shop elect ครับ ก็ใส่ไป แล้วก็สร้างการเชื่อมต่อ ว่าใช้ host username ว่าดึงไอ้พวกนี้มาใส่ครับ แล้วก็ตรวจสอบการเชื่อมต่อครับ ถ้าไม่สามารถเชื่อมต่อได้ก็จะขึ้นคำนี้มาเลยครับ 4ครับการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับผม นี่คือโค้ดที่ใช้ในการดึงข้อมูลครับ เราจะดึงข้อมูลเป็น SQL query ครับผม ซึ่งจะ ดึงข้อมูลแบบพวกสินค้า พวก product name พวก description พวก product price image brand name แล้วก็ category name แล้วก็ quantity ครับ เนี่ยดึงมาเป็น left join where หาว่า product name เป็น product ID อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็การแบ่ง section ครับ การแบ่ง section ของเราจะใช้ตัวของ unsection นะครับ ในการแบ่ง section ครับ เริ่มจาก section นะครับ ถ้ายังไม่เริ่มนะครับ มันก็จะให้มันเลือกหา section จากไอตัว ID ครับ ในการตรวจสอบของตัว user ID ครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะ ถูกส่งไปที่หน้า login PHP ใหม่ครับผม ซึ่ง รูปที่2นะครับ ก็คือการเมื่อเอาครับ เมื่อเราใช้ session ครับ เราจะเอา session ไปใช้ในตัวของ หน้าเว็บไหนครับ เราก็ต้องใช้คำสั่งนี้ครับ คือการเข้าถึง session ได้ตลอดเวลาครับ ว่าให้ ID นี้นะครับ ใช้ session นี้ได้แบบถาวรครับ แบบถ้าเรายังไม่กด logout เราก็จะอยู่ใน session นั้นครับ แล้วก็ให้ตรวจสอบ user ครับว่าเข้าระบบจริงไหมครับ แล้วก็ให้ตรวจสอบการล็อกอินครับผม แล้วก็9นะครับคือการออกแบบหน้า UI ครับ หน้า UI ที่เราออกแบบก็จะใช้ตัว HTML แล้วก็ตัว CSS ในการออกแบบครับ โดยการมี Bootstrap ในการช่วยเหลือนิดหน่อยครับ โดยการที่หน้าเข้าสู่ระบบเราก็จะเป็นหน้า โล่งๆแบบนี้ครับ แล้วก็หน้าของตัว Customer Dashboard ครับ ก็จะมีการโชว์ Best Seller Elect ชื่อแล้วก็อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ การดำเนินงานนะครับ อีกงานนึงก็คือโค้ดของตัว HTML ครับในการสร้างหน้าเข้าสู่ระบบครับ มาเป็นตัวอย่างในการใช้งานครับ 10นะครับคือการสาธิตการทำงานครับ เราไปดูการสาธิตการทำงานกันเลยนะครับผม โอเคครับ เราก็เข้ามาที่หน้าสาธิตกันเลยนะครับ ซึ่งสาธิตแรกที่เราจะเข้าไปเลยครับ ก็คือหน้าลงทะเบียนของลูกค้าครับ กดเข้าไปที่การลงทะเบียนก่อนเลยครับ ก็คือถ้าเราอยากลงทะเบียนก็เราพิมพ์ไปเลยครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์ว่าคัด2แล้วกันครับคัด2 @gmail.com com ครับ แล้วก็รหัสผ่านก็ แล้วก็ชื่อก็ชื่อว่า ชงชิดก็ได้ครับชงชิด เอ้ยชงชิดมีแล้ว ก็ชื่อว่า ชาติดำครับ ชาติดำ นามสกุล ดำดีครับ ดำดี เบอร์โทรศัพท์ก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ เบอร์โทรศัพท์ก็แล้วก็เลือกจังหวัดครับก็จันทบุรีก็ได้ครับ แล้วก็สอยดาว ทุ่งขนาน บ้านเลขที่ก็อะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น 1 2 3 4 บ้านเลขที่ก็ 4 5 แล้วก็ ตัวหมู่ จุดแล้วก็1ครับผมหมู่1ก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็กดลงทะเบียนไปครับเมื่อกดลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็มันก็จะเข้าไปที่ หน้า phpMyAdmin แล้วก็จะเข้าไปที่นี่ครับ Customer 2ครับ แล้วก็จะเข้าไปตัวของ Customer ครับ แล้วก็จะส่งเป็น role ของ Customer ครับ แล้วก็จะตัวรหัสผ่านก็จะเป็นแบบ ปิดครับ เพื่อไม่ให้สามารถรู้ได้ครับว่ารหัสผ่านเป็นอะไรครับ แล้วก็ตัวของ Customer ครับ ตัว Customer ก็มีแล้วครับ ส่งมาแล้วครับ คือตัวคนชื่อชาติดำดำดีครับ Customer Address คือ 11 ครับ แล้วก็ Customer Login คือ 24 ครับ ตรงตามที่นู่นครับ แล้วก็ Address ครับ 11 ใช่ไหมครับ นี่ครับ Customer 11 จริงครับ หมูนี่นี่ แล้วก็ไอ้นี่ก็คือตัวของ รหัสไปรษณีย์ครับผม โอเครหัสไปรษณีย์เสร็จก็ไปตัวของ Customer Contact ครับ ซึ่ง Customer Contact ก็จะเก็บตัวของเบอร์โทรศัพท์กับ ตัวของอีเมลที่ใช้ไว้นะครับ เนี่ย ครับผม แล้วก็ โอเคครับ เราก็จะเข้าไป ดูหน้าของไอ ของตัว Customer กันเลยครับ ก็ใส่ไปเลยครับ คนใหม่เลยแล้วก็คัด2ครับ 1 2 3 4ครับผม นี่ครับเราก็เข้ามาสู่คัด2กันแล้วครับผม ก็ เราก็เข้าไปดูแล้วครับ เริ่มมาถึงครับก็หน้าเป็นตัวของ Customer Dashboard ครับ ซึ่ง Customer Dashboard ก็จะมีตัว Navigator Bar ครับ ส่วนของ Navigator Bar นะครับ เราก็จะทำให้ Navigator Bar ของเราสามารถใช้ได้กับ ทุก ทุกหน้าครับ คือเราจะตั้งให้ Navigator Bar เป็น PHP แล้วเราจะ include เข้าไปทุกหน้าเลยนะครับ ซึ่ง Electric Shop ก็ About Now ก็เราสามารถเข้าไปที่หน้าของ Product ได้ครับ แล้วก็ View Detail แล้วก็เข้าไปสู่หน้า Detail ได้ครับ ว่าเป็นยังไงครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Product นะครับ Product ก็จะมีแบรนด์กับ Category ครับ เราสามารถเลือกได้ครับ อย่างเช่นเราอยากจะได้ตัวของ Cable ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเลยครับแบรนด์เบลเดนแล้วก็ตัวเป็น Cable Y ครับฟิลเตอร์ครับเนี่ยครับ เราจะได้เป็นตัวของ Cable แล้ว โอเคครับ เราไปในส่วนของตัว Search กันต่อครับ Search อย่างเช่นเราก็อยากจะ search คำว่าบอร์ดนะครับ เนี่ยพิมพ์บอร์ดไปปุ๊บกด search ปุ๊บมันก็จะขึ้นบอร์ดไปแล้วครับ นะครับ แล้วก็ search result for board นะครับ หรือเราจะพิมพ์แค่ ไม่หมดก็ครับแบบ BOAR ครับนี่ครับปุ๊บมันก็จะ search คำในคำพวกนี้มาครับ แล้วก็เราก็จะไปสู่ส่วนของการสั่งซื้อเลยนะครับ กดไปที่ view detail ครับ แล้วก็จำนวนครับอย่างเช่นตอนนี้ครับ เป็นสต็อกมันจะมีอยู่ 49 อันครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เราจะเอาสัก 2 อันก็ได้ครับ เพิ่มลงในตะกร้าครับ เพิ่มลงในตะกร้าครับ แล้วก็ถ้าอยากได้สินค้าเพิ่มครับ เราก็จะเข้าไปที่ Product ครับ แล้วก็เข้าไปที่อย่างเช่นเราอยากได้สายเคเบิลสายเคเบิลมีอยู่ 490 ตัวก็ เอาไปสักประมาณ 20 อันครับผมเพิ่มลงในตะกร้าครับ แล้วถ้าเราอยากดูสินค้าที่เก็บไว้ก็เข้าไปที่ cart ครับนี่ครับ ก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ดำเนินการชำระเงินครับ หน้าของเช็คเอาท์นะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่าที่อยู่ยังไงเวลาไปรษณีย์อะไรครับ แล้วก็ชื่ออะไรครับ ข้อมูลจัดส่ง แล้วก็จะเอาไอ้พวกนี้คำนวณแล้วก็รวมไว้แล้วครับ อย่างเช่น 4,000 บาทครับ ยืนยันการสั่งซื้อครับ เมื่อยืนยันการสั่งซื้อเสร็จครับ มันก็สินค้าก็จะเข้าไปในตัวของออเดอร์ครับ ออเดอร์ที่ 56 นะครับเนี่ยจะเข้าไปในตัวของออเดอร์ครับ ออเดอร์ที่ 56 Employee ID เท่าไหร่ที่รับดูแลครับ แล้วก็ Customer ID เท่าไหร่ครับที่เป็นคนสั่งซื้อครับ แล้วก็ Customer Address ID เท่าไหร่ครับสั่งซื้อ แล้วก็ Customer Order Status เป็น Status เท่าไหร่ครับ Status ที่ 1 คือ pending ครับที่ยังไม่จ่ายเงินครับผม โอเคครับ เราก็ไปหน้าชำระเงินนะครับ กดไปหน้าชำระเงินปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ เราสามารถเลือกกดพร้อมเพย์ครับ เพื่อที่จะกดสแกนและจ่ายเงินได้เลยครับ ซึ่งการก่อนที่จะสแกนจ่ายเงินเราก็ต้อง กรอกไอตัว เวลาให้ตรงกับตัวสลิปของเราด้วยนะครับ อย่างเช่นการทดสอบนี้ครับ แล้วก็ทดสอบใส่สลิปไปปุ๊บ แล้วก็ให้กดยืนยันการชำระเงินครับ เมื่อยืนยันการชำระเงินแล้วครับ คำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นสีเขียวครับ แล้วก็จะขึ้นว่า confirm ครับ แล้วก็เราจะไปดูใน PSP ครับเนี่ยครับไอตัวของไอ order status ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข2ครับ คือการ confirm ครับผม แล้วก็เราจะไปดู payment ครับ payment ของเราตอนนี้ครับ ก็จะไปอยู่ที่ payment status 2ครับ ก็คือจ่ายแล้วครับ แล้วก็ payment method ก็คือจ่ายด้วยอะไรครับ อย่างเช่นจ่ายด้วยพร้อมเพย์ครับ ราคา 4,000 บาท เวลาเท่านี้ แล้วก็ใช้สลิปนี้ครับผม โอเคครับ แล้วก็กลับไปหน้าหลักครับผม โอเคครับ แล้วก็ ลองเข้าไปที่ logout ของตัว employee เลยครับผม กด logout ไปครับ แล้วเราก็จะ เข้าไปตัวของ employee คนนี้ครับ employee ของคุณสกาสามงามนะครับ นี่ครับ Contact สกาสามงามก็ชื่อว่า cut@gmail ครับ ก็ใส่ไปครับ cut cut@gmail ไม่ใช่ cut อีกก็ em2 ครับ em2 ดูผิด em2@gmail.com รหัสผ่านก็ใส่ไปเลยครับ ครับ เมื่อรหัสผ่านมาครับ มันก็จะ ขึ้นว่ารายการสินค้าเป็นยังไงครับ รายการสินค้ามีอะไรบ้างครับ ที่ว่ามีคนเคยสั่งอะครับ ว่าตอนนี้สั่งอะไรแล้วค่าเป็นยังไงครับ ว่าใครจ่ายหรือยังไม่จ่ายทีครับผม แล้วก็จะเริ่มต้นด้วยการ ลงทะเบียนพนักงานนะครับ เราจะไปดูหน้าของการลงทะเบียนพนักงานครับ ก็ใส่ไปครับ ก็ em ก็ได้ครับ em4 rm employee 4รหัสผ่านก็ 1234 ก็ได้ครับ แล้วก็ชื่อก็ชื่อว่า สงใจ สงใจ ใจดีก็ได้ครับใจดี ใจใจก็ได้มาใจใจเอาใจใจ เบอร์โทรศัพท์ก็ ครับแล้วก็จังหวัดกับอำเภอก็เหมือนกับตอนของ customer เลยครับว่าถ้าเรายังไม่เลือกจังหวัดครับไอ้พวกนี้ก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ครับนะครับเมื่อเราเลือกจังหวัดแล้วตำบลก็ยังไม่ขึ้นครับถ้าเรายังไม่ได้เลือกอำเภอครับ เช่นวันจังแล้วก็วังจังครับ ไม่ที่ก็เขียนไปครับ แล้วก็ หมู่ หนึ่งก็ได้ครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง ครับแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จครับลงทะเบียนเสร็จก็จะเข้ามาหน้านี้ครับผม งั้นเราก็เข้าไปดูของ เราก็จะไปดูของไอตัวของ Employee ก่อนเลยนะครับ ว่าเข้าอะไรครับนี่ครับล็อกอินครับเข้ามาแล้วครับตัว Employee 4 ครับ Employee 4 ก็เข้ามาแล้วครับ แล้วก็ตัวของ มันก็ได้กำหนด role แล้วครับว่า role ที่เข้ามาคือ role Employee ครับเพราะเราได้ใช้หน้า register ที่ต่างกันครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะบอกรหัสผ่านที่ปิดไว้อยู่ครับ แล้วตัวของ Employee ก็มาแล้วครับสงใจใจใจ แล้วก็ Employee address ก็ 16 ครับ2 3 4 แล้วก็ Employee Contact Employee Contact ก็ Employee Contact ที่ 8 ครับ เบอร์นี้แล้วก็อีเมลนี้ครับผม โอเคครับ เราก็จะไปดูในส่วนของ ตัว Employee กันเลยนะครับ ก็เราเข้าไปเลยครับ Employee 2 ครับ 1 2 3 4 ครับ <laughs> เข้าไปเลยครับ ตัว Employee ครับ ก็ Employee 2 แล้วก็ 1 2 3 4 หรือรหัสอะไรก็ได้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับ เวลาอะไรรหัสที่เท่าไหร่ครับในการจ่าย แล้วก็หน้าต่อไปครับที่คือหน้า add product ครับ เราสามารถ add product ได้อย่างเช่นชื่อว่าตัว cable ก็ได้ครับ cable 5 ตัว cable 5เลือกหมวดหมู่หรือหมวดหมู่ก็เป็นหมวดหมู่ cable เลือกยี่ห้อก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นยี่ห้อ Arduino ครับยี่ห้อ Arduino ราคาก็สัก 50 บาทก็ได้ครับ 50 บาท เลือกไฟล์ก็เลือกรูปที่เราจะใส่นะครับ ก็อย่างเช่นรูป 1.pg ครับ เพิ่มสินค้าปุ๊บ เมื่อกดเพิ่มสินค้าแล้วก็เราต้องไปจำเป็นที่จะต้อง add stock ก่อนนะครับ ว่าสินค้านั้นเท่าไหร่ อย่างเช่นเมื่อกี้เราเพิ่มอะไรครับ เคเบิล5ใช่ไหมครับ กดเคเบิล5ครับ จำนวนที่เราอยากจะเพิ่มในสต็อกที่เรามีนะครับ ตอนนี้สักประมาณ 90 ครับ เลือกสถานะต้องเลือกสถานะครับ ว่าสถานะเราในตอนในคลังของเราตอนนี้มีเหลือเท่าไหร่ครับ อย่างเช่นตอนนี้สถานะก็เยอะครับผม แล้วก็เพิ่มสต็อกครับ พอเพิ่มสต็อกเสร็จนะครับ เราก็ต้อง ของหน้า employee นะครับ ก็จะต้องไปดูที่ของ product ครับ เนี่ยครับ product ก็จะบอกนะครับว่าใน product ที่เรามีในตอนนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ เราสามารถกดแก้ไขได้ครับ อย่างเช่นเราอยากแก้ไขของไอ้เคเบิล5ใช่ไหมครับ กดแก้ครับ ราคาสักประมาณ 70 บาท เลือกรูปภาพก็เป็นไอ้นี่ก็ได้ รูปภาพ แล้วก็ตัวเคเบิลเปลี่ยนชื่อก็เป็น AM3 ก็ได้ครับ AM3 บันทึกการแก้ไขครับ นี่ครับ เมื่อแก้ไขเสร็จก็จะเปลี่ยนแล้วครับ ชื่อ AM3 ครับ แล้วก็ราคารูปยังไงครับ นี่กดแก้ไขได้ครับ แล้วก็ เมื่อแก้ไขเสร็จก็จะเข้าไปแก้ไข มันก็จะไปแก้ไขในตัวของสต็อกนะครับเนี่ยครับ เมื่อเพิ่มสต็อกไปก็จะเพิ่มมาแล้วครับ ว่าสต็อกที่6ที่6เท่าไหร่ แล้วก็แก้รูป ส่วนรูปก็จะไปแก้ในตัวของหน้า Product ครับ นี่ครับ ราคาของหน้า Product AM3 เป็นยังไง แก้เป็นยังไงครับ เอาเรามาแก้ใหม่นะครับ เผื่อยังไม่ได้เห็นในหน้าของ ไอฐานข้อมูลครับ อย่างเช่นชื่อว่า th2 แล้วกัน th2 ราคา 80 บาท เลือกไฟล์ก็เลือกเป็นตัวเคเบิลก็ได้ บันทึกไฟล์ปุ๊บ เนี่ยครับ กด B ก่อน ปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนเป็นตัว th2 แล้วก็ใช้ไฟล์ของ image ของไอ้นั่นแล้วครับ แล้วก็ตัวของ ราคาครับ โอเคครับ แล้วก็เราจะไปดูเรื่องการแบ่ง section กันนะครับ อย่างเช่นของเมื่อกี้นะครับ ของไอตัว employee 2 นะครับ employee 2รหัส1 2 3 4เนี่ยครับ employee 2 ก็จะเข้ามาแล้วก็จะเป็นรายการสินค้าครับ ซึ่งจะมีตัวของสกาครับ ชื่อคนชื่อผู้รับครับว่าจะอยู่ตรงนี้ครับว่าเป็นตอนนี้เข้า section ของ ID ของใครอยู่ครับ อย่างเช่นถ้าเราอยาก logout แล้วครับ เราเข้าไปของตัว EM ครับ EM ปกติครับ เป็นตัวของ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ employee คนครับ ก็เข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ก็เข้าเหมือนกันครับ เพราะเราแบ่ง section ของการรับลูกค้าของคนคนนั้นเลยครับว่าคนคนนี้จะรับลูกค้าคนไหนครับ เนี่ยครับ เราได้แบ่งไว้แล้วครับว่าอย่างเช่นคนนี้ก็รับคุณชีวิตสงสัย pending อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถกดไปที่ employee นะครับ แล้วเราสามารถกดลบได้ครับ ถ้าเราทำเป็นหน้า admin ครับ เราก็สามารถกดลบได้ อย่างเช่น เราจะกดลบตัวคน employee 4 นะครับ คือ em4 ครับ คุณสงสัยใจใส่ครับ เราจะกดลบครับ กดปุ๊บ ปุ๊บ ทำการเลื่อนลบแล้วครับ หน้านี้ก็จะไม่มีแล้วครับ แล้วก็จะไปดูหน้าของ login ครับ login ก็ได้เอาตัวครับ4ออกไปแล้วครับ แล้วก็ หายไปหมดแล้วครับ แล้วก็ตัวของ employee ก็เอาไปหมดเลยครับ แล้วก็ employee address ก็ได้ทำการลบหายไปแล้วครับ ตัว employee contact ก็เหมือนกันครับ หายไปหมดแล้วครับ เราได้ทำการลิงก์ของตัวแต่ข้อมูลแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าของ dashboard ใหม่ครับ โอเคครับผม ก็จบการสาธิตแค่นี้ครับผม เราก็ไปสู่นำเสนออีกรอบนะครับผม โอเคครับ ก็ present เสร็จแล้ว present สาธิตการทำงานเสร็จแล้วครับ ก็ ไปต่อไปได้ครับ ก็คือ การปรับปรุงและแก้ไขนะครับของเว็บไซต์เราหรือ Database ของเราครับ ซึ่งการปรับปรุงของเราที่จะปรับปรุงก็มีอยู่ 3 ด้านนะครับ คือการพัฒนาระบบนะครับ ให้รองรับระบบแอปพลิเคชันครับ เราสามารถทำให้ระบบของเรารองรับแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำให้ เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ปรับหน้าของ UX และ UI ครับทำให้มันมีความเข้าใจและความสะดวกในการใช้งานที่ง่ายกว่าเดิมครับ ให้ผู้ใช้ที่เข้ามาถึงปุ๊บก็สามารถเข้าใจการทำงานของเราได้เลยครับสามคือการจัดการปัญหาด้านความปลอดภัยของระบบครับ ซึ่งระบบเราตอนนี้ยังไม่มีระบบที่สามารถบล็อกการโดน เข้าข้อมูลจากทางอื่นครับ หรือการแฮ็กอะไรแบบนี้ครับ ระบบเรายังไม่มีครับ โอเคครับ เราก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ